กราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ กลับมาพบกับช่องแพรพารวยอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ทางช่องจะมาสรุปโค้งสุดท้าย ของ ตัวเลขในช่อง ที่ได้นำเสนอไปทุกๆสำนักเนาะค่ะเนาะ สำนักแรกกะขอให้เป็นของ ศาลเจ้าแม่งูจงอางเนาะค่ะเนาะ ที่ทั้งช่องได้ไปจุดธูป และก็เสี่ยงเซียมซีขอนำศาลเพิ่นมาให้พี่ให้น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ศาลเจ้าแม่งูแห่งนี้ คนกะซากะลือ ว่าผู้ใดไปขอ เพิ่นก็ให้ว่าซั่น ทางช่องก็บ่พลาดเนาะค่ะเนาะ ที่จะไปขอมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง เลขธูปที่ทางช่องได้ไปจุดมาให้พ่อแม่พี่น้อง เลขก็ออกมาชัดเจนเนาะค่ะ คือ114เนาะค่ะ ตัดเลนเอากะ ได้11 14แล้วก็74เนาะค่ะเนาะ ที่เป็น74เพราะว่าเลข1กับเลข7ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งก็ น่าจะเป็น77นำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ทางช่องก็ได้นำเสนอ ให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮาได้พิจารณา แต่ว่า เลขเซียมซีกับเลขธูปคล้ายคลึงกันเนาะค่ะเนาะ เลขเซียมซีเพิ่น ก็ออกมาได้115ค่ะ 3ตัวตรงๆเลยค่ะ พอเขย่าออกมาก็คือตกลงสองไม้นะคะ เลขเป็นเลข11แล้วก็5เนาะค่ะ ตัวหนึ่งเป็น1และอีกตัวหนึ่งเป็น15เนาะ ทางช่องก็เลย ได้ตัดออกมาให้ท่านผู้ชมเฮาก็มี11 15แล้วก็77เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมว่าเลข1กับเลข7เป็นตัวเดียวกันก็เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็75นำก็ได้เด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดมักก็ จัดซื้อจัดหานำได้เนาะค่ะเนาะ เลขบอลก็จับได้9090เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมว่าเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกัน ก็ ให้ผู้ชมแฟนช่องเฮาได้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขกะ ทุกๆตัวกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แล้วก็สำนักต่อไปเนาะค่ะ ก็เป็น เลข ของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะ เลขความฝันเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงคนที่มักมาหาเพิ่นนะคะ เพิ่นว่าถ้าเพิ่นฝันเห็นผู้หญิงคนนี้ยามใดสิถูกเลขคู่เทื่อว่าซั่น คล้ายๆกับเพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ที่อยู่แถวนั้นเนาะค่ะ ที่คอยมาให้โชคให้ลาภเพิ่น เพิ่นว่างวดนี้ เพิ่นก็ฝันเห็นว่าซั่น แล้วก็มาผู้เดียวว่าซั่น เพิ่นก็ตีเป็นเลข650เนาะค่ะ หรือว่าจะกลับหัวเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันก็เป็น950เนาะค่ะ เพิ่นว่าให้ตัดเลนนำเนาะค่ะ มี50กับ65ก็กลับไปกลับมานำเด้อค่ะเด้อ ตัวกันเพิ่นก็ให้59กับ40เนาะค่ะเนาะ เซียนเพิ่นก็เป็นคนมีเส้นค่ะ คนฝันแม่นอีกคนหนึ่งคือกันค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเลขความฝันเพิ่นก็3ตัวแตกเทิง3ตัวแล้วค่ะ ให้ตรงๆเลย3ตัวแตกงวดก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกสำนักต่อไปค่ะ ก็คือ สูตรแม่ใสเนาะค่ะ สูตรแม่ใสนี่ก็แม่นคักค่ะ งวดที่แล้ว เข้าจังๆเลยค่ะ ของเพิ่น17บ่ต้องกลับเนาะค่ะ แต่ว่าสูตรของเพิ่นเพิ่นว่าเลข4ตัวนี่ มันสิเป็นเลขติดตัวหนึ่งค่ะ มาแน่นอนเพิ่นว่าในปีหนึ่งสิบ่พลาด แทบสิบ่พลาดเลยภายใน1ปีเพิ่นว่าจะพลาดน้อยค่ะ ถ้าพลาดก็แค่เทื่อหรือ2เทื่อเนาะค่ะ เพิ่นว่า เพิ่นฟันธงให้เลยค่ะ เพิ่นจับคู่ให้เพิ่นมีเด่นก็คือมี7เด่นมี7กับ8เนาะค่ะ เพิ่นว่าทั้งข้างบนเพิ่นให้เด่น8เนาะค่ะ รอง7เพิ่นว่า ถ้า8เพิ่นก็ให้จับคู่ใส่มี28 38แล้วก็48 58เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเลขติด8ให้เน้นซื้อบนหลายเด้อเพิ่นว่าถ้าซื้อเนาะค่ะ แล้วก็รอง7เพิ่นให้เน้นล่างเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าถ้าซื้อบนก็ให้ซื้อน้อยเพิ่นว่า ถ้าติด7เนาะ ถ้ามี7ให้ซื้อล่างหลายเพิ่นว่า เพิ่นเน้น27ค่ะ กับ57เนาะค่ะเนาะ ตัวกันเพิ่นก็ให้37กับ47เนาะค่ะ เลข3ตัวเพิ่นว่าให้เด่น6เนาะค่ะ รอง5กับ0เนาะค่ะเนาะ คุณแม่เพิ่นจับให้ก็มี628กับ528เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มี028ค่ะ เลขคุณแม่ก็แม่นนะคะ แม่นยำค่ะ เกือบทุกงวดเลยค่ะ ของเพิ่นเข้าแทบทุกงวดเนาะค่ะ อันนี้ก็ งวดนี้ก็ ผู้ใดมักนำคุณแม่ก็ ไปจัดซื้อจัดหาไว้ได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าหรือสิหลุดเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเป็นตัวเลขในดวงใจท่านผู้ชมบ่ถ้าถูกใจเฮาเฮาก็ไปจัดซื้อจัดหาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ของน้องสาวฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ น้องสาวฝันแม่น งวดนี้เพิ่นฝันแต่ต่องวดพู้นค่ะ เพิ่น ต่องวดปุ๊บเพิ่นฝันปั๊บเลยค่ะเพิ่นก็โทรมาบอกทางช่องตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้อุ้มเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะเป็นเด็กน้อยผู้หญิงน่ารักเพิ่นว่า เพิ่นก็ตีให้เป็น13กับ14เนาะค่ะเนาะ จนมื้อแรกจนมื้อนี้เพิ่นก็บ่ทันฝันเพิ่มค่ะ ท่านผู้ชมแฟนช่องผู้ใดมักนำเพิ่นก็ พิจารณาได้เด้อค่ะเด้อตัวเลขเพิ่นก็บ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับน้องสาวฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ มื้อนี้มา ของน้องโอโซนเนาะค่ะเนาะ น้องโอโซนเพิ่นก็ งวดนี้น้องก็บ่ได้ฝันเนาะค่ะเนาะ น้องก็เป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นฝัน เพิ่นจะฝันเห็นย่าเพิ่นที่เสียชีวิตน่ะค่ะ มาบอกว่าเลขออกตัวใดตัวใดเพิ่นก็จะบอก ย่านาที่เลี้ยงเพิ่นปัจจุบันให้รับรู้เนาะค่ะย่าเพิ่นก็ได้ไปซื้อนำก็ถูกนำน้องหลายงวดเนาะค่ะเนาะ บางงวดน้องก็เว้าออกมาก็ได้เนาะค่ะเพิ่นก็ เด็กน้อยเนาะค่ะเด็กน้อยมีเซนส์ ถ้าบ้านเฮาเพิ่นก็เอิ้นผีบงปากเด็กน้อยเว้าเนาะค่ะเนาะ งวดก่อนที่ออก807กับ92นะคะ งวดนั้นย่านาเพิ่นก็ได้เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ น้องก็เว้าออกมาว่า22ตัวเดียวว่าซั่น ก็อยากให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮาได้พิจารณาเด้อค่ะเด้อ ซื้อขึ้นซื้อลงนำแหน่ ทางช่องก็บ่อยากพลาดที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขน้องส่วนมาก เลยค่ะจะแม่นค่ะ ที่น้องบอก92งวดที่ออก92ก็ตรงๆเลยค่ะน้องนั่งเว้าผู้เดียวเด้อค่ะ นั่งเว้ากลางเว็นเลยค่ะ มื้อเลขออกค่ะ งวดนี้น้องก็บอก22ตัวเดียวค่ะ กะ ไผมักกะจัดซื้อจัดหานำน้องได้เด้อค่ะเด้อส่วน12ก็ อาจจะลงแต้มหนึ่งหรือว่าขึ้นแต้มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เลขที่ผีย่าเพิ่นมาบอกเนาะค่ะว่า ได้รางวัลที่1092งวดที่แล้วค่ะกับทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ ที่ทะเบียนรถ7909เนาะค่ะถ้าผู้ใดมักตัวเลขกับน้องก็ เก็บไว้จัดซื้อจัดหาพิจารณาได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ทางช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกสำนัก ต่อไปก็เป็นของ น้องสาวเนาะค่ะน้องกุหลาบเนาะ น้องก็ว่าน้องฝันดีว่าซั่นวันพระที่ผ่านมานี่ค่ะ ก่อนเข้าพรรษาเนาะ น้องก็ที่จริงน้องก็อยู่กรุงเทพเนาะค่ะ กลับเมือบ้านกลับเมือเฮ็ดบุญเข้าพรรษา เพิ่นก็ได้นอนในเรือนเพิ่นเนาะค่ะ เรือนเพิ่นเพิ่นก็เพิ่งสร้างบ้านใหม่เนาะค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นก็เพิ่งขอมาใหม่ๆเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นนอนฝันวันพระเพิ่นฝันเห็นแม่ชีฝันแม่นว่าซั่น ฝันว่าแม่ชีเข้ามาในเรือนว่าซั่น บ้านเลขที่เรือนเพิ่นก็727เนาะค่ะ เพิ่นว่า เป็นฝันที่ดีหลายว่าซั่นฝันเห็นแม่ชี เข้ามาเรือนบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อว่าซั่นเป็นแม่ชีฝันแม่นที่เพิ่นฝันแม่นๆนะคะ แล้วก็ในคืนเดียวกันน้องก็ฝันว่าโตเองนะคะ มีท้องนำล่ะค่ะ ได้ถ่ายรูปแล้วก็เหลียวเข้าไปในท้องนะคะ เห็นเป็นรูปเห็นเป็นหน้าเด็กน้อยว่าซั่นแต่บ่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เลยได้ถามอายุเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อมันจะมาอายุเพิ่นเนาะค่ะเนาะน้องก็ว่าน้องอายุ42เนาะค่ะ แล้วก็เกิดพ.ศ. 2523เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขที่น้องมักค่ะคือเลข1เนาะค่ะ ทั้งเพิ่นก็ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเด็กน้อยผู้หญิงก็สิเป็น13 14เนาะค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็สิเป็น15เนาะค่ะ แต่ว่าปกติคนท้องทางแอดก็คิดว่าน่าสิมี0เนาะค่ะเนาะ ก็คิดว่าน่าจะเป็น04เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นความมักส่วนตัว ถ้าผู้ชมท่านใด มักตัวเลขกับน้องก็เก็บไปพิจารณาได้เด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็ เสนอให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเพื่อจะมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ สำนักต่อไปก็เป็นตัวเลขของ ที่ทางช่องได้ไป เฮ็ดบุญเนาะค่ะแล้วก็ได้ไปขอโชคขอลาภนำท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเนาะ อยู่วัดจุฬามณีเนาะค่ะแห่งเมือง สมุทรสงครามวัดดังของเมืองสมุทรสงครามเนาะค่ะเนาะ จุดเลขธูปออกมาก็ได้894เนาะค่ะเนาะ ตัดออกมาก็ได้98 84แล้วก็94เนาะค่ะเนาะ ทางท่านผู้ชมก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ว่าเลข9กับเลข6เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ก็ให้กลับไว้นำแน่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็เลขเซียมซีที่ทางช่องได้จุดได้เสี่ยงให้นะคะเสี่ยงเซียมซีก็ได้422ค่ะ ก็ตัดออกมาก็ได้42กับ22เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เลขของ ทั้งที่ทางวัดเพิ่นให้อะค่ะที่พี่คนขายลอตเตอรี่เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ ที่รถเพิ่นยกพระพุทธชินราชนะคะ เพิ่นรถทะเบียนเลขทะเบียนก็71 87 89เนาะค่ะเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮาได้ตัดเล่นนำเนาะค่ะเนาะ ก็มี97 89แล้วก็ เพิ่นมา วันที่11เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นได้มายก พระขึ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หน้าตักเพิ่นก็กว้าง145เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักตัวเลข ของวัด จุฬามณีเนาะค่ะ ที่ทางช่องได้ไปขอมาให้ท่านผู้ชมเฮา ก็เก็บไปพิจารณาได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเฮาก็บ่ฮู้ว่า จะมาตัวใดเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็ได้ไปขอ มาให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ สำนักต่อไปก็เป็นของเลข สูตรคำนวณเนาะค่ะ เลขสูตรคำนวณของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะเนาะ เซียนเพิ่นก็เป็นคนที่ เฮ็ดสูตรคำนวณมาแม่นหลายค่ะเพิ่นว่าตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดสูตรมานะคะ บ่เคยหลุดเลยค่ะเข้าทุกงวดเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็ได้3โตนะคะ ถูกเทิงเลขฝันเทิงเลขคำนวณตรงกันค่ะ แล้วก็เพิ่น2โตเพิ่นก็ได้ตรงๆเลยค่ะ เพิ่นให้17 71เนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะ ก็มาตรงๆเลยค่ะของเพิ่น เลขเซียนเพิ่นก็บ่หลายคู่เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นให้47กับ87แค่2คู่ค่ะ3ตัวเพิ่นก็ให้แค่2หางเนาะค่ะคือ487กับ387เนาะค่ะ เพิ่นเน้นโตวิ่งเพิ่นว่า เน้นเลข7เนาะค่ะเนาะ รอง1ถ้าผู้ใดมักเลขกับเซียนสมุทรสาคร ก็ไป จัดซื้อจัดหาไว้เด้อค่ะเด้อ เก็บไปพิจารณาไปซื้อนำเพิ่นได้ค่ะเพราะว่าเลขเซียนเพิ่นก็แม่นคักค่ะ อีกอย่างก็เป็นเลขที่น้อยคู่เนาะค่ะเนาะ เป็นตาลงทุนเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็ได้เสนอเป็นแค่แนวทางให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่ทางช่องได้นำเสนอ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายทางช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง FC แฟนช่องเฮา มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองมันมานเฮงๆไปนำกันในงวดวันที่16กรกฎาคม2565เด้อค่ะ โชคๆมันๆค่ะสวัสดีค่ะ